สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 ครับเวลาดีๆ1 ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการใส่ลายน้ำให้ PDF นะครับแบบออนไลน์ฟรีๆเลยสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มลายน้ำลงไปในไฟล์ PDF เรานะครับก็คือเราสามารถเพิ่มเป็นในเรื่องของข้อความก็ได้นะครับหรือจะใส่รูปภาพโลโก้ของบริษัทลงไปก็ได้ ที่สำคัญระบบนี้ทำได้ผ่านออนไลน์ที่ไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่มครับซึ่งขั้นตอนตรงนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการใส่ลายน้ำนะครับให้ PDF ของเรานะครับแบบออนไลน์ง่ายๆฟรีๆนะครับต้องเว็บนี้เลยครับ ilovepdf.com นะครับต้องบอกว่าเป็นเว็บที่ดีมากๆเลยพี่ก๊อฟชอบใช้งานเพราะจริงๆมันเป็นภาษาไทยด้วยอ่านง่ายนะครับก็คือเข้ามาหน้านี้นะครับพี่ก๊อฟทิ้ง link ไว้ด้านล่างนะครับหาข้อนี้นะครับใส่ลายน้ำครับใส่ลายน้ำครับนี่ครับโดยที่เป็นรูปและตานะครับประทับตานะครับสแตมป์ลงไปครับกดเข้าไปครับ จากนั้นให้เลือกไฟล์ PDF ครับเลือกไฟล์ PDF ก็กดเข้าไปครับแล้วก็ไปเลือกไฟล์ PDF ของเรานะครับตัวอย่างนะครับ นะครับ ในการเลือกนะครับในการใส่ลายน้ำนี้มี 2 แบบครับแบบแรกก็คือเป็นแบบข้อความพิมพ์ข้อความลงไปได้เลยครับพี่ก๊อฟขออนุญาตพิมพ์ข้อความให้ดูก่อน นะครับ ในข้อความเนี่ยเราใส่เป็นเรื่องของฟอนต์ได้ครับฟอนต์ที่เขามีให้มานะครับเลือกจะเลือกฟอนต์ของเราก็ได้นะครับ หรือนี่นะครับขนาดตัวอักษรปรับได้นะครับนี่นะครับปรับได้นะครับปรับให้มันเล็กให้มันใหญ่ได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวหนาตัวเอียงขีดนะครับสีนะครับทำได้ด้วยอันนี้ถือว่าแจ่มมากนะครับเลือกตำแหน่งได้ครับอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะครับในหน้ากระดาษนะครับมี9ตำแหน่งนะครับ หรือโมเสกก็คือโอ้โหนะครับลำดับให้เลยนะครับอันนี้ก็คือทุกตำแหน่งเลย9ตำแหน่งเลยนะครับที่สำคัญก็คือนะครับต้อง โปร่งแสงไหมสำหรับข้อความเลือกลำดับเขาเรียกข้อความในการใส่ลายน้ำเนี่ยโปร่งแสงไหมหรือจะเป็นแบบทึบแสงก็ได้นะครับเป็นใส่ลงไปเลยนะครับพี่ก๊อฟแนะนำถ้าเกิดสมมุติว่าบางคนชอบก็คือแบบพี่ก๊อฟเนี่ยชอบโปร่งแสงก็ใส่ลงไปนะครับ ต้องหมุนไหมต้องเอียงไหมเอียงข้อความไหมอันนี้ก็คือตรงนี้นะครับเลือกได้นะครับหรือไม่ต้องนะครับแล้วแต่เรานะครับหน้าไหนถึงหน้าไหนอันนี้ก็คือเราสามารถเลือกหน้าได้นะครับอันนี้เป็นข้อความนะครับอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างนะครับบนเนื้อหาด้วยโอ้โหเลือกได้เยอะมากเลยนะพี่ก๊อฟขออยู่ข้างล่างแล้วกันนะครับเพื่อให้อ่านง่ายขึ้นนะครับแล้วกดใส่ลายน้ำครับ จากนั้นนะครับแล้วก็ ระบบจะทำการนะครับของเว็บไซต์นี้ก็การใส่ลายน้ำให้เรานะครับอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดครับ นี้เดี๋ยวพี่ก๊อฟใส่ลงไปนะครับในการ test นะครับ test นะครับพี่ก๊อฟขอเป็น test 2แล้วกันนะครับนะครับ ปุ๊บนะครับเรามาเปิดดูนะครับ เป็นยังไงนะครับนี่ครับก็จะมีข้อความเห็นไหมลายน้ำเพียบเลยเห็นไหม นี่นะครับ นี่เป็น แบบแรกคือเขาเรียกว่าแบบที่ใส่เป็นตัวข้อความตัวอักษรใช่ไหมครับคราวนี้นะครับเราเอาแบบที่นะครับเป็นรูปภาพแล้วกันนะครับเหมือนกันเลยครับเลือกไฟล์เหมือนกันเลยนะครับสมมติว่าพี่ก๊อฟเลือกไฟล์ตอนนี้เป็นวางรูปภาพนะครับที่สำคัญการวางรูปนะครับขนาดไซส์รูปเนี่ยเราต้องปรับให้ดูให้เหมาะสมด้วยนะแต่อันนี้มันมีข้อเสียตรงที่ว่าเราไม่สามารถดูรูปได้ดูได้ตำแหน่งนะอันนี้นะครับแต่ว่าเราใส่รูปก็คือไปหารูปภาพที่เป็นไอคอนเล็กๆก็ได้ครับไม่ต้องใหญ่มากนะครับพี่ก๊อฟขออนุญาตปุ๊บนะครับ เดี๋ยวใส่รูปภาพนะครับ นะครับ เอาไปตรงนี้นะครับโลโก้นะครับ พี่ก๊อฟเลือกโลโก้เสร็จแล้วพี่ก๊อฟจะใส่ตำแหน่งไหนกำหนดได้ครับหรือ จะทั้งหมดเลยก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้พี่ก๊อฟขอใส่ตรงกลางแล้วกันนะครับโปร่งแสงไหมนะครับเป็นข้อความโปร่งแสงหมุนไหมนะครับเหมือนเดิมเลย จากหน้าไหนถึงหน้าไหนนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับตรงนี้จากหน้าไหนถึงหน้าไหนนะครับ แล้วก็อยู่บนเนื้อหาหรืออยู่ด้านหลังนะครับนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับก็ใส่ลายน้ำปุ๊บเรียบร้อยตั้งค่าเรียบร้อยก็กดใส่ลายน้ำครับ นะครับจากนั้นก็ดาวน์โหลดเลยครับ เรามาดูกันนะครับอันนี้อ่านเป็น3แล้วกันนะครับ test 3คราวนี้เรามาดูครับ นี่ครับก็จะเป็นลายน้ำนะครับซึ่งอันนี้เหมาะมากนะครับบางทีเนี่ยเราจำเป็นต้องใส่ลายน้ำเร่งด่วนนะครับไม่จำเป็นจะต้องลงโปรแกรมนะครับบางเครื่องเนี่ยบางเครื่องของออฟฟิศเนี่ยไม่สามารถติดตั้งโปรแกรมได้นะครับบางเครื่องเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวโปรแกรมนี้จะใช้งาน PDF เนี่ยมันใส่ลายน้ำได้หรือเปล่านะครับเราสามารถใช้งานตรงนี้ผ่านระบบออนไลน์นะครับซึ่งไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมเลยง่ายๆเลยครับและนี่ก็คือขั้นตอนในการใส่ลายน้ำนะครับแบบออนไลน์ง่ายๆฟรีๆนะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์ในการใช้งานสำหรับคนที่ใช้งานเอกสารในชีวิตประจำวันด้าน PDF นะครับลองนำไปใช้งานกันดูครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ